สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพับกบ
เฮ้ย
เฮ้ย
กับเฮ้ย
พับไก่
มึงมาด้วยกันไหม สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เลิกงามยามดีที่พวกผมมารวมตัวกันอีกแล้วนะครับทุกคน
ฝนจะตกแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ
เย็นชาครับ
ชาเย็น
แม่
ตัวกันแบบแห้งๆนะครับผม สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วครับผม เนื่องจากว่ามันมีคนเหลี่ยมครับผม บอกเลยว่ากลุ่มผม
ใครเหลี่ยมครับ
นี่ไง นี่ไง เดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูเลย มาเป็นไงกูเป็นให้ด้วย
เอา King of การเหลี่ยม
วันนี้ผมจะมาเขาเรียกว่าอะไร จัดการแข่งขันหาคนที่จับเหลี่ยมเพื่อนได้ดีที่สุดนะครับผม บอกเลยว่า กลุ่มเนี้ยแม่งเหลี่ยมทุกคน
ยกเว้นผม
ยกเว้นผมด้วยครับ
เราเรียงกิตติมาศัพท์ก่อนเลย เริ่มจากคนนี้ฮะ เคยเกรียนตังค์แม่ ขอตังค์แม่มาตัดผม แต่ไปเติมเกมมาแล้ว
พูดออกสื่อได้
พูดออกเดี๋ยวแม่มาดู
แม่มาดู ตอนนี้แม่มันดูละ
อ๋อ
โอเค
แล้วคนเนี้ย
คนนี้คนนี้เขาบอก เนี่ยมึงส่งอะไรมา กูคิดไม่ทัน
เอาเลยดีกว่า
เราเรามาเริ่มกันเลย โดยเราจะแบ่งทีมเป็นสามทีมก่อน เริ่มจากการ
คนไหนออก
เออโอนอยออกกติกาสากลและโลก มา
มา
น้อยออก โอ้โห
ไอ้เหี้ย
กูอยากอยู่ไอ้นนท์อ่ะ
น้อยออก
ไป
โอ้โห
เฮ้ยอย่าเอาเกียร์เหมือนกัน ดูไว้ครับผม
โอเคตอนนี้มีทีมอะไรนะครับ
ทีม
เราไปได้ที่เดิมดิ
A few moments later.
แบบคนดูว่าตรงเราขำกักกัก
กักเลยกักเลยนะ มาไม่บอกเลย
ชื่ออะไรไม่บอกเลย
ขโมยตังค์แม่
โอ้โห
เออ มาครับผม ผมมากับคุณโอมนะครับ ในชื่อทีมขโมยตังค์แม่ไปเติมเกมครับผม
พวกผมอ่ะ ทีม
เหลี่ยมทุกดอกแล้วบอก love you
หนักๆทั้งนั้นเลยเหี้ยเราอ่ะ มันแต่เต้นนี่อ่ะ
พวกเราทีมเรียนไม่ยุ่งมุ่งแต่เรา
พัมพัมพัม
เรามีแผนยังไง
ก็ เราจะจับผิดมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่เก็บอาการไม่อยู่ ไอโอ
อืมไม่เอามา
เป็นเป็นตัวเดียวที่จะแสดงอาการได้เยอะที่สุดถ้าเกิดมันได้อร่อย มันต้องอ้วกแน่ๆแล้วแต่ว่าเวลามันอ้วกจริงอะ
เฮ้ยมันแกล้งมันชอบแกล้ง
เราเห็น มันเห็นเห็นมาเยอะ
ปลาร้าปลาร้าคืออะไรปลาร้าคือไอ้นี่น้ำนมเปรี้ยว
ตัวเกียร์ไอโอม ไอโอมันขี้เกียจนะครับ
แต่แต่ตอนเนี้ยเรื่องของเรื่องอ่ะคือ
ตังแม่ไถทุกอาทิตย์ไปตัดผมแต่เอาเงินมาเติมเกม
ไม่มีใครยอมกินปลาร้า
เออเงินเติมเกม
เราใช้การกติกาสากลโลก
อันนี้จริงๆไม่ไม่ได้โกหกเรื่องเรื่องจริง
ไม่ไม่บอกนะครับว่าเกมอะไรที่ที่มันมีเอลตุอะครับ
ว่าใครจะโดนกินปลาร้า ออกโดนเลยดีกว่า
ไม่บอกไม่บอกครับไม่ตัวเอกตัวเอกเป็นเป็นแวนนะครับได้ทุกคนอย่างเงี้ยไม่บอก
เออ เออ บอกไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับ
ความลับเพื่อน
ทุกวันนี้แม่มันยังไม่รู้นะ
เออ ใช่ก็ถ้าแม่โอมาดูนะครับก็
ตามกฎ
ก็รับรู้นะครับว่าลูกนิสัยแบบนี้ครับ
ที่กูไปสืบค้นมา
ตังที่ขอไปตัดผมอะไม่ถึงไม่ถึงผมไม่ถึงช่างนะครับ
ออกดำ ออกดำชนะนะ
เออ
อยู่กับโทรศัพท์นั่นแหละ
ผมอยู่ยากมากเลยครับอยู่กับโอมอะครับ
ออกรอดออกรอดแต่ออกดำชนะนะ
แล้วก็แพ้เราก็จะเล็งที่ไอโอมซะเป็นใหญ่
เราจะจะเล็งเล็งที่โอมครับ
เออ
ส่วนคนอื่นเนี่ย มันต้องต้องมีสักแอะหนึ่งแหละแบบว่า ไม่เนียนอะไรเงี้ยเราจะจับผิดทุกคน
เราเราสองคนเก่งเราสองคนเก่งจิตตะด้วยจิตตวิทยายังไงก็ไม่รอดหรอก
เออ เรา เนียนๆอยู่แล้ว
ใช่ กดหยุด
ไป
นี่นะครับ ก็จะมีปลาร้าน้ำปลาแล้วก็ผงยำนะ แต่ละอย่างก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
เราเริ่มจากปลาร้าก่อนไหม
ปลาร้าปลาร้าคืออะไร
ปลาร้าคือไอ้นี่น้ำนมเปรี้ยว
นมเปรี้ยวนะโอ้นอยออกนะว่าใครจะได้ปลาร้า
แต่แต่ตอนเนี้ยเรื่องของเรื่องอ่ะคือไม่มีใครยอมกินปลาร้า
ใช่ก็ต้องมา
เราจะใช้การกติกาสากลโลก
โอ้นอยออกอีกแล้ว
ในการโอนออกว่าใครจะโดนกินปลาร้าออกโดนเลยดีกว่า
เฮ้ยแต่ว่าถ้าถ้าสมมติว่ามึงคุยกันมันมันได้ยินนะเว้ย เออ
ออกรอดก็ได้
ออกรอดนะ
แป๊บนึง
มึงอย่าเฮนะออกก็คือรอดเงียบนะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวมันได้ยิน
ตามกฎสากลโลกแล้วที่กูไปสืบค้นมาออกดำชนะ
ก็ก็รอดู
ออกดำชนะนะ
ก็รอดู
ออกรอดออกรอดแต่ออกดำชนะนะ
สุดท้ายแล้ว
เอาเลยเอาเลย นี่ไงกูบอกแล้ว ดีใจที่
ชนะเฉย
แล้วแล้วแล้วไอคนโดนเลย
ชนะเฉยเลย ไปเอา เดี๋ยวแม่กูจะไม่ยอมปลาร้า โอ้เป้าเดียว เฮ้ยมึงมึงมานั่งมาดิที่มันเห็น มา
มึงอย่าแสดงสีหน้าออกเลยนะ เก็บอาการอันนี้
ขอลองให้กันนะ
กูขอเป็นคนแรกแล้วกัน
เฮ้ยขอเทคนิคนะจิบเอาจิบเอาจะได้มันจะได้จำไม่ออก
เชี่ยแมงวันแม่งตอมขวดเลยไม่เราอยู่ประจำขวดตัวเองเลยแต่คนขวดสีแล้วกันจะได้มีเออจะได้มี
เฮ้ยหรือว่าจะไปตรงเต็นท์อ่ะถ้าตรงเต็นท์ได้
ได้เหรอ ยกกองนะครับผมฝนตกอยู่ดีๆก็ฝนตกอย่างชอบเลย
ไปตรงเต็นท์ป่ะ
เออไปไปหาที่ถ่ายใหม่ครับผม
เต็นท์เต็นท์ ฝนตกครับพี่น้อง
มึงอยู่กลางหมู่บ้าน
แต่บอกเลยว่ากองเรากล้องกันน้ำ
กันน้ำเข้า
กันน้ำออก
ครับ ได้หนึ่งดอกแล้วเนี่ย
เฮ้ย
วันนี้ผมไม่โดนปลาร้าแน่ครับ
ว้าว นี่พ้น พ้น
A few moments later.
พวกไก่กา
เอ่อบอกก่อนนะว่านี่แก้วหนึ่งสองสามสี่นะอ่ะเริ่มจากหนึ่งก่อนเลย
หนึ่งที่พ้น
ใช่หนึ่งที่พ้น
ไม่ได้กินพร้อมกันหรอ
ไม่ไม่คนคนละคนเลยดู
เลือกก่อนไหมว่าใครก่อน
หายละ เอาคำเล็กคำใหญ่
มีการเล่นจิตวิทยา
รถตู้
โตโต
คำโตๆเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยปากสั่นมีปากสั่น
ให้คำยังได้เลย
ไอโอมไอโอม
ไอ้อาสองอะไรสองมาสองมา
หมดขวดแล้ว
เออ
เฮ้ยเก็บไว้ให้คนอื่นเขากินบ้างเพื่อน
ดี
เกินไปว่ะเกินไป ไอโอมอ่ะ
จิบจิบได้ไหม
ไม่ไม่ขอโตโต
แน่แน่มีท่ามีท่า
อันนี้
ทำใจไม่ได้
นี่ทำใจไม่ได้
ออสก้าไปเลย
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
แสดงเนียนเหมือนกันนะเราอ่ะ
เจ็ดแล้วเจ็ด
เหม็นเหี้ยปลาร้าอยู่นี่
ปลาร้าเหรอไอ้สัส
บอกเลยนะตรงเนี้ยขุ่นอะอย่างกับน้ำคลอง
ก็มันนมเปรี้ยวมันไม่ใช่ใส่ไงวะ
อะไรนะ
เออลุยเลย
หรือยังไม่เข้าเลยยังไม่เข้า
ยังยัง
แค่นี้ก็ได้แล้วมึงรู้ว่าเขาตัดต่อได้รู้ป่ะ
ไม่ได้ได้ไม่ได้ ยังไม่กิน โอ้อาการออกอาการออก
มาคุณจะซ้ำใครครับ
เฮ้ยขอขอปรึกษากันขอปรึกษากัน
โอ้ยเชี่ยอาเอก
ไอ้ที่เย็นอะตัดออก
ไม่ไม่
คิดให้ดี
ตอนตอนนี้
คิดดีๆคิดดี
ไอ้คน
ขอไอโอได้ปะ
ชนะก็แค่เก่งนะเว้ย
กูคิดว่าไอ้คน
เก่งแค่ชื่อคนนะเพื่อนแต่ว่าเพื่อความชัวร์พี่เหยินขอเหยิน
ๆแยกย้าย
เอาใคร
ออกมาแห้งไปหมด
ไอ้เหยินอีกรอบอ่ะ
แต่รู้แล้วเรารู้แล้วว่าใคร
ได้ได้
เหยินขออีกทีดิ
หัว
เออ
ทำที่อาร์มนะทำแก้วสองนะ
อาร์มจะหมดนะเว้ยเดี๋ยวเขาไม่มีกินกัน
เอาเวลาคอหน่อยมั้ง
จับแล้ว
อ้าวโอ้โหเอ้ยโอ้โหกินสบายเหลือเกิน
อย่างไม่ใช่แล้ว
อ่ะถ่ายได้แล้ว
อ่ะตัดออกไอ้อามตัดออกเลย
ตัดอาร์มออกนะ
ไอ้ขี้อม มั่นใจ
ไหนเหลือไอ้เจกไอ้พลอ่ะ เดี๋ยวลุ้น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 ใหญ่เลย
ครับ
เอาครับยืนยันคำตอบ
อ่ะเอาเอาเลย
อ่ะ
เอาเลย
มึงใครมึงใคร เหมือนกันปะเออพล
อ่ะ อยากรู้ใช่ไหม พิสูจน์ด้วยตัวเอง เออเร็ว อ่ะ
ชัดเลย ชัดเลย ชัดเลย
นนท์คำโตโต ได้คำตอบยัง โอเคครับทีมทีมอะไรนะ
ทีมอะไรวะ
อ้าวลืมชื่อทีมตัวเอง
เรียนเรียนไม่ยุ่งแต่เล่า
ทีมเรียนไม่ยุ่งมุ่งแต่เล่าได้ไปก่อนหนึ่งแต้มครับผมทายถูกโอเค
มึงฟังกูนะเว้ยคือตอนนี้เรารู้แล้วเว้ยว่าเพราะว่าเราเคยไปอยู่จุดนั้นมาไอเจดอ่ะจะเป็นคนเล่นใหญ่ถ้ามันเล่นใหญ่มันจะดูออกเว้ย
ใช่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 
ไอ้นนท์อ่ะมันจะเป็นคนแบบเก็บอาการเนียนมากเว้ย
อย่าเข้าเรื่องนั้นดีกว่า
ไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กไม่ไอ้บิ๊กก็เหมือนไอ้นนท์นะไอ้บิ๊กอะ
ใช่เหรอ
เออมันเก็บอาการเหมือนกัน
เราจะดูหลักๆดูจากไอเจดกับไอโอม
ใช่ไอโอมไอโอมกับเจดเล่นใหญ่
ไอโอมเออไอโอมไอเจดเล่นใหญ่ ทีนี้ เวลาดูใครนะครับดูที่ตาครับผมมาเป็นคนเหลี่ยมมาก่อน ดูตาปุ๊บผมรู้เลย เดี๋ยวไปดู
เอาเอาเมื่อกี้เอาไอ้นนท์ออกก่อนไม่ล็อกล็อกล็อกแบบเมื่อกี้เลยออกไอ้นนท์ไอ้เจดออกไอ้นนท์ออกแล้วก็เหลือกูไอโอม
ไม่ไม่งั้นงั้นมึงก็มึงหนึ่งสองเราออกกำไอ้เจ็ดออก
หนึ่งสอง action เลย คือเมื่อกี้ทีมกูอะ เหมือนกูเคยพูดมาแล้วเลยว่ะไอ้เหี้ย รู้สึกเดจาวู คือเมื่อกี้กูอะ หาคนกินในการโอนอยออกกฎสากลโลกทีนี้เรามากำแบแล้วกันมากำแบ เหมือนแม่งผ่านมาแล้วไงไม่รู้อะ ทุกคนรู้ว่าตากล้องแม่งลืมกดอัดเว้ย
ไม่ใช่อย่างนี้
โอเครู้แล้ว
มึงก่อนเลย
ดูนะแก้วแก้วเหลือนิดเดียวนะมันมีอันเดียวแหละ
จะเฮ้ยจะเฮ้ย
จะเฮ้ย
ใหญ่แล้ว
รู้สึกอะไรกัน
พวกกูมีแผน
มีแผนด้วยเหรอ
ดูจังหวะมันโกหกเว้ยถ้ามันเข้าผ่านแล้วถ้ามันหลบตาเรียบร้อยเลย
เอาละ
เออ
ตาแข็งไป
ดีต่อเลยพวกหัวช่ำชอง
พวกกูโดนมาเยอะ
ต้องตามมันต้องกดดันมันถ้ามันโกหกมันจะเกา มันตื่นเต้น
เจ็บแม่จิตวิทยาวะเนี่ย
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยบิ๊กแม่งไอ้สัตว์ ไอ้นนท์นะดิ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่จิตวิทยาผมไม่กระปากไอ้นนท์นะ
มันจะเอื้อมในปากเลยคนกิน
โอเค
เฮ้ยเยี่ยมหลบหลบกันสองแล้วบิ๊กไม่หลบ
แต่บิ๊กมันสู้แต่มันสู้ตาแบบตาแบบแปลก
ตอนนี้ก็สงสัยแค่นนท์ว่ะ ไอ้นนท์ไอ้นนท์ไอ้นนท์
ๆไอ้นนท์ก็หลบ
ไกลไปไอ้สัตว์
อ่ะ เลือกอะไรเลือกเลยแล้วกันว่า
ลืมสับขวด
ซ้ำไปซ้ำเดียว
ถ้าสมมติว่าเอาไอ้นนท์มันจะออกอาการไอ้นนท์เจ็บเก่งนะ
เลือกเลือกเลยแล้วกันว่า สามไข่สามไข่ มา
บิ๊กหรือเจ็ด ไอ้โอมเล่นใหญ่แล้ว
ว่า
สามไข่ครับ
ไอ้บิ๊กเหรอ
เอาบิ๊กหรือเจ็ดดี
คนดูว่าไงครับ
คนดูว่าไง
คนดู
กดใช้กดแลก่อน
กดไลค์กดแชร์ครับผม
อ๋อ
โอ้โหจากมุกมึงก็เอานะ
เอา
กูเริ่มแห้งแล้วตอนนี้
ขอบิ๊กบิ๊ก
ไอ้บิ๊ก
ตำบิ๊กครับผม มา จับไปจำแจบ
สงสาร
ถือว่าเก็บอาการ ไม่เท่าไหร่หรอก
เก็บแม่เก็บเยียขาสั้นปับปับ
ไอ้เหี้ยตอนนี้ตอนนี้ มึงลองตัดคนดิอาม
กูว่านะเลย
ปีเลย
อ่ะตัดคนออกก่อนเหี้ย
ตัดเชี่ยโอมก่อนเลยไอ้เหี้ยแม่งหลอกกูแม่งเหลี่ยม
โหลองเหลี่ยม
อ่ะเหลือสามคนแล้วเอาใครอ่ะตัดตัดอ่ะ
พี่สงสัยนะกูสงสัยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนนท์ไอ้บิ๊กอะ
ไอ้นนท์หรือบิ๊กดีวะมึงว่าใครกินนะกูถามสองมุ่งสองคนใครกิน
ใครกิน
กูกิน
อ่าว่าเจ็ด
กูกินได้ไง
ใจสั่งมาแล้วไอ้เหี้ย
ไม่มีมีมีปลาร้าอยู่สามขวดมึงทายขวดไหน
ไปสองอะไรเหี้ย เหมือนที่ผมไปกินปลาร้า
ได้ยินป่าวใจให้เราได้ยินป่าว
เออว่ะ มึงมั่นใจใครที่สุดตอนนี้
เยี่ยมอย่าเพิ่งอ้วก
มันใจ มันใจเหี้ยบิ๊กว่ะ
ไอ้บิ๊กแล้ว ไอ้บิ๊ก
ได้ป่ะ
แดกแดกไง ปลาร้า
มาพิสูจน์
มาพิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
จากคนมาพิสูจน์
กลัว
ไม่ต้องดูไม่ต้องดู
ดูได้เหรอ
เอาเลย
เอาดิ
เอาเลย ใช่ไหม ไม่ใช่
โอ้ย
ผิดครับผมผิดครับ
ใครใคร
ใครอ่ะ
ไอ้นนท์
โอ้โหเหี้ย
มาทีนี้ตา
เหี้ยกูนึกว่ามันแบบมันทำให้เราได้ยินดังๆแล้วมันหลอกเราอะ
เป็นไง
เล่นเชิงกับเราสัตว์แต่กูเล่นบ้าง มันเก็บ
บอกเลยว่าผมสองคนน่ะ
เซียนเลยอ่ะ
เซียนเลย
การจับเหลี่ยมเพื่อนอ่ะ
หลอกแม่มาแล้วด้วย
ใช่
เออแกแค่เพื่อนจะเอาอะไรไปรอด บอกเลยว่าไม่มีใครทัน เดี๋ยวคอยดู ทำเป็นวางแผนทำเป็นวางแผน
เชื่อเชื่อผม เชื่อผมมันมันไม่เอาคนเดิม มันไม่เอาคนเดิม
เชื่อ เออกูว่าแม่งไม่เอาคนเดิมเลย
ใช่
แม่งเหลี่ยมพวกเนี้ย
มันมันมันจะเอาคนที่เดินเข้าไปไอ้ไอ้ทีเมื่อกี้
กูขอล้างคอบ้างแล้วกัน
เดี๋ยวรอดู
จะได้ลังเล
ไม่มันมันรู้มันรู้สไตล์จากตาที่แล้วเปล่า
ไอ้นนท์ ไม่กินกินเข้าไปมึงรู้สึกไงวะ
ละเอือมไหมเหี้ย
มันจะกระอ่วม
อืม
นึกถึงส้มตำไม่ออกเลยไอ้เหี้ยแม่งอ้วกจริง
มึงก็ทำเป็นจะอ้วกทุกคนเลย
เออมันจะจับไตไม่ออกถ้าเกิดรอบนี้ทำหน้าไม่รู้คนอ่ะ
แต่ถ้ากูอ้วกอ้วกได้นะ บีบน้ำตา
ไม่รู้คนเลย
เฮ้ยเชี่ยมันนิ่งมาแล้ว
ไม่รู้คนเลยอ่ะ แต่ก็อ้วกทุกคนเอออ้วกทุกคนก็ได้แต่
เฮ้ยเชี่ยมามากูมากูมาว่ะ
มาจริงอ่ะ ใครใครคิดว่าไม่อ้วกบ้างเอาผลนี้ไปได้นะเว้ย อยากลองได้ไอ้บิ๊กไม่มาหรอกกูรู้นะ
อย่าเลยนะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเชื่อมันไม่กินมันมึงกินให้กูกินเหรอ
มันกลัวเราสองคน
กูต้องอ้วกไง ไอ้คนมึงเป็นคนกินปลาแล้วไม่อ้วก
ทำเป็นล้างมือ
เพราะฉะนั้นมึงต้องกิน พอมึงอ้วกมันได้คิดว่ามึงโกหก
เออไอ้เหี้ยมึงให้กูกินกูอ้วกเลย
นี่แค่ซ้อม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 
ไอ้เหี้ย
อันนี้อยู่ในแผนแล้ววะ
เฮ้ยสองขวดว่าสองขวด
เฮ้ยกูว่า
สองขวด อ่ะ ไปยัง
มึงกับกูแบ่งกันป่ะ
ได้มามาดิมาดิมา
เออมึงกับกูแบ่งกัน
อ๋อ สองสองไปไปเฮ้ย
สาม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 นี่แค่สามนี่แค่สาม
คู่ต่อสู้มัน จับไต่แล้วไม่ออกไป
ไอ้เหี้ย
ไปเลย
มาดิ
ไป
มาไอพี่ก่อนเลย
มัน
ไอตัวนี้เขาดมก่อนเว้ยตัวนี้เขาดม
มันมันมันไม่มีใครกินได้นะป้า
เออน้ำเปล่าบอกเลยว่าถ้ามึงเก็บอาการได้มึงเก่ง
เออไม่ใช่
ไม่ใช่
ตัดเลยตัดเลย
ไม่ใช่ตัดเลย
ดูวะผมตัดละตัด
เฮ้ย
ตัดไอ้บิ๊กเลยตัดตั้งแต่ตรงนี้เลยเอา
ไม่ออกละ ไปคน
เดี๋ยวกูทำให้ดูเก็บยังไง
ไม่ได้มอง
อันเนี้ยเล่นใหญ่เกินเบอร์เล่นใหญ่เกินเบอร์
ยังไม่ได้กินเลยยังไม่ได้กินเลย
เล่นใหญ่เกินเบอร์
ได้นะมึงมานี่มานี่ มานี่ ในนั้นในปาน
มึงดม
เดี๋ยวกูเก็บให้ดูนะเดี๋ยว
ตากล้องมึงเล่นกับเขาด้วยอ่ะ
ตากล้องเอากับเขาด้วยเหรอ
มึง มึงเอากับเขาด้วย
เอาหน่อยต้องเอาหน่อย
ในปาน เดี๋ยวเดี๋ยวมึงดูนะเก็บอาการ
เออ
อ่ะ
อยู่ยังไงอ่าไม่ใช่มึงดม
อ่ะ
สรุปไปกี่แก้ว
เอาเลยนะ
มันคือมันคือแผนเมื่อกี้แล้ว นี่ไม่ใช่มึงเชื่อกู
เชิญแก้วสามเลยครับ
แก้วสามเลย
สรุปไปกี่แก้ววะชิวอ่ะ ไอ้เหี้ยแล้วกูจะเดินไปก่อนทำไมวะ
ชิวก็คือชิวจริงน้ำปลามันเก็บไม่อยู่แล้วอานนท์คนสุดท้ายคนที่กูเล็งไว้ตั้งแต่ต้นเลยบอกเลย
แค่มันดมเหี้ยเมื่อกี้ อันนี้ของของ
อันเนี้ยโอมอันเนี้ยกูอะไม่อยากชนะละแต่กูอะอยากให้ตัวนี้เล่นอีกรอบหนึ่งนนท์ นนท์
ให้ผลเชื่อกู
ขออีกรอบ
เฮ้ยไอ้พลกูไอ้พลเจ็ด
ทำทำทำได้คนเดียวทำได้คนเดียวทำได้คนเดียว
ไม่บอกแล้วนะว่าว่าพวกกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยกู
เออ
ไอ้พล
ทำได้คนเดียวทำได้คนเดียว
กูขอไอ้พลอีกรอบ
เดี๋ยวนนเดี๋ยวก็
ไม่กี่แก้ววะ
เดี๋ยวก็นนหรอก
ไม่รู้
ไม่กี่แก้วไม่กี่แก้วเนี่ย
เฮ้ย
ไม่กี่แก้วไม่กี่แก้วไม่กี่แก้ว
เพื่อนตอนเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรวะแบตกล้องหลักดับไปละเดี๋ยวได้ insert
มันยังไม่รู้ด้วย
มันยังไม่รู้ตัว มันเล่นกันมันเลย
เออมันยังไม่รู้
เล่นกันมันเล่นกันมัน
ใส่กันตอน
โอ้โหให้ยี่สิบเล่นเป็นร้อย
แล้วที่ถ่ายเมื่อกี้จะหายไป
อ่ะ
ตอนที่ถ่ายเมื่อกี้จะหายไป
ไม่หายแล้วเราไอพลซ้ำนะอาพลซ้ำอีกรอบ
พ่อมึงไงไอ้สัส
คนซ้
ไอ้มึงสับแก้วกูไม่ได้เหรอวะ
กูเจอแก้วอาไปกูชุ่มคอแล้ว
โอ้โหเหี้ยเอ้ย
ไอพลซ้ำดิ
ได้แล้วเจ็ด
เออ
ำกูว่าขออึกใหญ่ๆได้ป่ะ
มึงรักพวกกูแค่ไหน
มึงเอาเปล่า
รักพวกกูแค่ไหน กินเท่านั้น
ไม่เอา จะเอาเลย
อะไรเนี่ยแล้วพวกกูแค่นี้นะโอ้โหอย่างนี้ไม่แม่งเป็นเพื่อนโอ้ย
เก็บอาการแบบตอนแรกหน่อย
โอ้โหปักสั่นปักสั่น
สรุปยังไงครับทุกคน
มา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 
รู้แค่ว่าแก้วเห็นชื่นใจอ่ะแค่นี้แหละ
ชื่นใจเลย
ไม่มึงจะเชื่ออาการหรือจะเชื่อเซนตัวเอง
กินให้ดูอีกรอบเลย
ก็ของมึงไม่ใช่ไง
เย็ดแม่เดี๋ยวกูกินให้ด้วยสัตว์
อันเนี้ยไอพลอยากล้างคอ ไอพลไอพลอยากล้างคอละไอพลอยากล้างคอ
โคตรสดชื่น
มึงจะกระป๋องไม่อร่อย
หลังคอมีของโดนแล้วไม่ใส่นมขวดเลยเหรอ
อ่ะมามาทายเลยทายเลยทายเลย
มาทายทาย
กูตัดบอกอย่างที่บอกตัดไอ้บิ๊กอ่องแต่เริ่มละเพราะว่าไม่มีทางเก็บอาการได้ขนาดนั้น
ตัดไอ้อาร์มด้วย
ไอ้อาร์มด้วย ไอ้นนท์เล่นใหญ่ไปอยู่ดีพุ่งมาไม่ใช่ไอ้พล
ว้าวไปเจ็ด
ถ้ามึงถูกนะ
มึงต้องกิน
ก็อึกใหญ่ๆ
ไป
รักพวกกูแค่ไหนแค่นั้นแหละ
เอาเว้ยเอาหน่อยเชื่อใจมึงเจ็ด
แป๊บนึงขอเจ็ดขอเจ็ดเลยขอเจ็ด
เฮ้ยป้อนป้อนดีกว่า
ไม่แป๊บนึงกูมีอะไรจะบอกพวกมึงอย่างหนึ่ง
ป้อน
เฮ้ยเจ็ดไม่เจ็ดอย่าเจ็ดมึงกินเลยอย่าบอกเก็บไว้เป็นฐานเก็บไว้เฮ้ยเฮ้ยมากูกินดีๆก็ได้
สามหมื่น
มากูกินดีๆกูกินดีๆเออกูกินดีๆมาดิ
โอมโอม กูให้มึงนิดเดียวกูให้มึงนิดเดียว
เออมามากูขอกูขอหยิบไปกินเองเลย
เชี่ยอย่าบ้วนนะ
กินกินกินเร็ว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 
กิน
ไม่ไอ้เจ็ดอ่ะ
กินเร็วเร็ว
เออมาปล่อยปล่อยปล่อย
เฮ้ยงั้นงั้นล็อกนะงั้นล็อกนะ
เอากล้องไปห่าง
แล้วมึงหันหน้าไปทางเจ็ดนะเพื่อนมึงอะทีมมึงอะ
หนีก่อนเลย
เฮ้ยเจ็ดทีมเดียวกันมามา
ไม่ต้องกอดคอกินก็ได้ไง
เฮ้ย เฮ้ยแป๊บขอเทกูขอกินเพราะว่าไอ้เจ็ดอะไรแก้วกระป๋อง
มามาขอขอขอ
เออกระป๋องเปล่าอะ
บอกให้เย็นจะหมดแล้ว
เฮ้ยเอากระป๋องที่โดนอ่ะกระป๋องที่โดนอ่ะ
โอ้กระป๋องที่โดนไม่ใช่กระป๋องนี่เหรอ
ขอบอกไอ้นนท์นี้อยากรู้กินและพุ่งแหละอยากรู้จริงเลย
นนไปใส่น้ำปลาอีกดิ
ไปเติมเอาเติม
เฮ้ยอย่าบอกครับ
เฮ้ยไม่ต้องใส่
เฮ้ยไม่ต้องใส่
เอานี้เลย
ก็โดนคู่ไปเลย
โอม เราสองคนชนก่อนชนก่อน
เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องควงแขนกันไปควงแขน
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ควงแขนกันไป
เราสองคนทีมอะไรนะ หลอกเงินแม่มาเติมเกม
ควงแขนยังวะ
ชนมา โอ้
เฮ้ยกินอย่างนี้
เฮ้ยได้ได้ได้
อะไร
กินอย่างนี้เลย
เจเจ
ก็คนละ
ควง
เจ็ดเจ็ดกินอย่างนี้
กระป๋องไง
ควงแขนกินไง
ไอเจเจ อย่างนี้ดิ
ควงแขนกิน มึงกลัวอะไร
ได้
เออตอนนี้อยากกินแล้ว
ได้
เออ
อยากกินแล้ว
มึงไงวะ
เอาเร็วดิ
เป็นแก้ว
เฮ้ยเดี๋ยวคลิปมันยาว
คนดูเขารออยู่เขารอหาแล้วแหละรอหาแล้ว
เออ อ่ะโอเค
รอ
เจ็ดเดี๋ยวคิดมันจะยาว
อ่า เดี๋ยวคลิปมันยาวนะฮะ
อ่ะควงเฮ้ย
วันช็อตเลย
ควงแขน
มึงกับกูได้ซีน
เอาไป
ก็
อยู่เร็ว
ไปไปเอามาดิมาดิมาดิอันไหนอันไหนอันไหนมีอันไหนมี
ควงแขนไง
อันนี้
ไม่ไอ้เจ๊กระป๋องมึงเดี๋ยว
อ่ะ เออ
กูได้กลิ่นน้ำปลาว่ะ
มันน้อยอ่ะเอานี้เลย
เออเอาไปเอาไป
ไม่อันนี้มันน้อยอะมันไม่เข้มข้น จริง
เอาเปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนก็ได้
หกเลยมือกูด้วย
ได้เปลี่ยนก็ได้
โอมให้มันจบจบไป
ให้ไม่กิน
ให้ให้มันจบที่รุ่นเรา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็ด
เหลือเยอะไหมอ่ะหน้าหมดแล้วเติมหน่อย
ๆเออมันน้อยไปอ่ะ
เติมหน่อยเติมหน่อย
ให้มันจบที่รุ่นเรา
ทำจบที่รุ่นเราทุกคน สักพักโดนโดนหิ้วอ่ะโดน
นี่ไม่เชื่อกู
อ่า
หิ้วอ่ะ
เป็นเฮีย
หอมอ่ะโอ้โห
อ่ะ
เอ้ยไอโฟนไอโฟน
ชนละชนละกึกจบ
รักกันแค่ไหนก็คำนั้น
หนึ่งสองสาม
ขอล้างคอล้างคอ
โอ้ยแค่จีบเราจบแล้ว
เอาเอาไอ้โอมโอมโอมล้างคอล้างคอเร็ว
ล้างล้างล้างคอเจ็ดล้างคอเจ็ดไอ้พวกล้างคอเจ็ด
โอมล้างคอล้างคอ ล้างคอก่อน
เออไอ้เหี้ยเก็บอาการอยู่ได้ไงวะ
ไตสั่นอะ ไตสั่นอะ
ไปสัส
เฮ้ยเฮ้ย
บอกแล้วเค็มสองแก้วไอ้เหี้ย
ปิดคลิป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 
บอกแล้วเค็มสองแก้ว มาโอ๊
แล้วเราก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับความสนุกของพวกเราลืมลืมไม่ลืมไม่แล้วก็จบไปแล้ว
ไม่ไม่อะไรวะ
ฮะ
มันพูดได้เหรอ
ไม่ได้กูถือไว้เท่ๆ
เอ้า
<laughs> แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับกับความสนุกของพวกเรานะครับแล้วก็ช่วงเนี้ยเอ้ยไม่ใช่ดิ
จริงๆมะนาวไม่ได้เอ้ยจริงๆน้ำไม่ได้พึ่งเรือนะ
แต่น้ำอ่ะพึ่งมะนาว
ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับถ้าชอบกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม
เนี่ยครับจับสับตะไคร้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย